ข้าวเหนียวนี่ มันจะไม่เหมือน ข้าวเจ้า ถ้าข้าวเจ้าเนี่ยมันจะเอาไปหุงได้เลย ถ้าข้าวเจ้าก็เอาไปหุงก็ เอา ข้าวใส่ในหม้อ หรือซึ้งหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็เทน้ำใส่เข้าไป แต่ข้าวเหนียวเนี่ยมันไม่ใช่ แช่ข้าวก่อน แค่นี้ก่อน โอเค เยอะอยู่นะ ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย แช่ไว้ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง ถ้าแช่ตอนกลางคืนก็ เช้าก็หุงนึ่ง นึ่ง นึ่งได้เลย แช่น้ำ พอไหม เฮ้ย เดี๋ยวเอาอีก เอาให้หมดถุงเลย หมดถุงเมื่อกี้นี่แหละ กินหลายคนหนึ่ง เอาให้หมดถุงเลย โอเค หมดถุงเลยกำลังดีแล้ว เด็กเด็กๆกินกัน อร่อยเลย เด็กชอบ อืม โอเค แช่น้ำไว้
เพราะดีเดถุงข้าวเหนียวไม่มี
ใส่เกลือบ้างนิดหน่อยนะฮะ อย่าไปใส่เยอะนะ จริงๆ ถ้าเราแช่ตอนกลางคืนเนี่ย ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้ เพราะว่ามันใช้เวลาระยะเวลานานอยู่กว่าถึงเช้าอ่ะ กว่า กว่าจะนึ่งมันใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่แต่ อันนี้เรา ตอนเช้าเราจะนึ่งตอน เอ่อ ประมาณเที่ยงเที่ยง ใส่เกลือให้มันช่วย เอ่อ น้ำมัน จับตัวกับข้าวเหนียวมากขึ้น ในการแช่แล้วเดี๋ยวเอาฝามาปิดครับ เอ่อ ฝาปิดแล้ว กัน สัตว์มันลง ก็อีกสี่ชั่วโมงก็นึ่งได้แล้ว สบายๆ ถ้าแช่กลางคืนเนี่ย สมมติว่าแช่ตอนเย็น หรือว่าค่ำๆ สักทุ่มหนึ่งเนี่ย เจ็ดโมงเช้าเนี่ยก็สบายเลย <laughs> ได้สิบสองชั่วโมงเลย ไม่ต้องใส่น้ำ เอ่อ ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้ เออ ถ้า เอ่อ แช่เป็นสิบชั่วโมงอะ ไม่ต้องใส่เกลือ อันนี้เราแช่แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะ ภาษาอีสานเขาเรียกว่าหม่าข้าว หม่าข้าวก็คือแบบนี้ เอาข้าวมาแช่นี่แหละ หม่าข้าวเพื่อให้เตรียมพร้อมสำหรับการนึ่ง ถ้าไม่หม่าหรือว่าถ้าไม่แช่เนี่ย นึ่งไม่ได้ฮะ ข้าวมันจะ ข้าวเหนียวจะกินไม่ได้ เวลามันนึ่ง จะแข็งโป๊กเลย โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อ๋อไม่หยุด กดหยุด